Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว นักร้องคนต่อไป
这个讲话我
你太去啊，做那个咧，
来做，
你讲呢？
พูดไทยดีกว่าว่าพูดไทยดีกว่า
กินโจ๊กดีกว่าไหมครับ เจี๊ยหมอย
เอากินทำไมล่ะติดฟันแย่เลย
กินปลาอะไรเงี้ยมีไหมกินปลา
กินปลานะครับ
กินปลาได้
เจี๊ยหี
โอ้โห หมดละ
ใครนะครับผมที่คิดว่าตัวเองร้องดีลีลาเด็ดนะครับผมสมัครกันเข้ามาได้ครับผมที่ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาวนะครับผมคือหนึ่งดาวที่รอคุณมาถล่มนะครับผมสมัครกันเข้ามาเยอะๆครับผมรับรอง